ผู้สื่อข่าวจังหวัดปราจีนบุรีรายงานว่า ได้เกิดเหตุไฟไหม้บริเวณพื้นที่ ทำลายบ่อฝังกลบขยะอุตสาหกรรม ภายในพื้นที่ของบริษัทเวสทู เอ็นเนอร์ยี่จำกัด หมู่ที่เจ็ด ตำบลลาดตะเคียน อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี มองเห็นกลุ่มควันเปลวไฟ
กล้องหน้ารถน่าจะเห็นนะ
กำลังโหมลุกไหม้พวยพุ่งขึ้นท้องฟ้าระยะไกลกว่าสิบกิโลเมตรเศษ
เดี๋ยว ข้อมูลกล้องหน้ารถแล้ว
หวั่นควัน กลิ่น กระทบสิ่งแวดล้อมในชุมชน หรือสร้างมลพิษ เบื้องต้นแกนนำชาวบ้านได้ประสานแจ้งไปที่กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดปราจีนบุรี ทราบว่าพื้นที่ดังกล่าว เป็นพื้นที่ในบ่อ ขยะฝังกลบอันเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลที่เป็นโรงงานกำจัดกากอุตสาหกรรม เนื่องจากบ่อขยะที่เกิดการลุกไหม้เป็นขยะแบบฝังกลบอยู่ในพื้นที่ปิด โดยบริษัทเป็นผู้ควบคุมดูแลเอง จนกระทั่งประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีบริษัทไม่สามารถควบคุมไฟที่ลุกไหม้กองขยะได้ จึงแจ้งองค์การบริหารส่วนตำบลลาดตะเคียน อำเภอกบินทร์บุรี ขอรับการสนับสนุนรถดับเพลิง การแก้ไขปัญหา นางวัชราพร แดงหมี นายอำเภอกบินทร์บุรี นางมาลินีจินดารัตน์ หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดปราจีนบุรี และนางสาวพิไลลักษณ์ ปะบัวฐาน ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลลาดตะเคียน ปฏิบัติหน้าที่นายกองค์การบริหารส่วนตำบลลาดตะเคียน ได้แจ้งประสานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ส่วนรถดับเพลิงเข้าระงับเหตุไฟไหม้บ่อขยะ ลักษณะไฟไหม้เป็นแนวยาวบนเนื้อที่บ่อขยะประมาณ เกือบสองไร่เศษดังนี้ องค์การบริหารส่วนตำบลลาดตะเคียน รถดับเพลิงหนึ่งคัน เทศบาลตำบลสะบัว รถดับเพลิงหนึ่งคัน เจ้าหน้าที่เร่งระดมดับไฟที่ลุกไหม้บ่อขยะจนกระทั่งเวลา สิบหกนาฬิกาจึงสามารถ ควบคุมไฟที่ลุกไหม้กองขยะได้ แต่ยังคงมีกลุ่มควันที่เกิดจากการลุกไหม้ของกองขยะ จึงใช้รถแบ็คโฮขุดกลบกองขยะ จนกระทั่งเวลา สิบเก้านาฬิกาจึงสามารถดับควันไฟได้ เหตุการณ์ดังกล่าวไม่มีประชาชนได้รับผลกระทบจากกลุ่มควัน ไม่มีผู้บาดเจ็บเหลือเสียชีวิตแต่อย่างใด ขณะที่นายสุนทรคมคาย แกนนำวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์ ตำบลเขาไม้แก้ว และว่าที่ผู้สมัคร สสปราจีนบุรีเขตสามพรรคก้าวไกลกล่าวว่า หลังเกิดเหตุไฟไหม้บ่อฝังขยะกลบ ได้เกิดควันจากบ่อ พบหมอกควันพุ่งกระจายเต็มบริเวณมาตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาจนกระทั่ง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทียังไม่สามารถควบคุมเพลิงให้สงบได้ และดูเหมือนกลุ่มหมอกควัน ในทางแถบภาคเหนือ โดยกลุ่มควันได้พัดไปทาง เทศบาลกรอกสมบูรณ์อำเภอศรีมโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี พื้นที่ที่ใกล้เคียงกัน
ไม่ใช่แม่ฮ่องสอนเมืองสามหมอกแต่ประการใดนะครับแต่ว่า
คาดว่าชุมชนประชาชน ที่ได้รับผลกระทบ ในตลาดกรอกสมบูรณ์ช่วงทิศตะวันออกซอยรุ่งตะวัน
คือควันที่เกิดจาก ไฟไหม้บ่อขยะสารเคมีนะครับบริษัทเวทูครับ
และซอยวัดตรอกสมบูรณ์ จะได้รับผลกระทบจากสิ่งแวดล้อมในมลพิษนี้มากเกินกว่า
นี่นะครับ
ห้าพันคน
ไหม้ตั้งแต่สิบโมงนะครับ ตอนนี้
ล่าสุดเวลายี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีพบว่า
ห้าโมงเย็นนะครับ ก็ยัง ไม่สามารถควบคุมเพลิงได้สนิทนะครับ
ยังคงมี
ยัง
ไฟลุกลามไหม้
มีการระเบิดเป็นระยะนะครับ
พวยพุ่งขึ้นมาอยู่ โดยกลุ่มควันยังคงลุกไหม้
ควันนี่เป้าหมายคือเทศบาลตอกสมบูรณ์นะครับ
กลิ่นควันไฟสารเคมี
มีคนอาศัยอยู่ประมาณพันกว่าคนนะครับ
รุนแรง สามารถรับกลิ่น
ห้าพันคน
ได้ บางรายมีอาการวิงเวียนศีรษะอาเจียน
เทศบาลนะครับ
โดยคลิปหรือภาพที่ถ่ายที่บันทึกอยู่ห่างออกมาราวหนึ่งกิโลเมตรเศษ
ขณะนี้นะคะก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที ที่บริเวณจุดเกิดเหตุก็คือบ่อขยะของบริษัทเวสทูเอเนจีจำกัดก็ยังคงเกิดเหตุ ไฟไหม้อยู่นะคะ ยังมีกลุ่มควันหนาแน่น ปกคลุมบริเวณบ่อขยะ หรือว่าบริเวณจุดเกิดเหตุ ซึ่งจุดตรงที่ถ่ายก็อยู่ห่างจากบ่อขยะประมาณ หนึ่งกิโลเมตร ก็คงยังได้กลิ่นสารเคมี ฉุน ค่อนข้างที่จะรุนแรง โดยกลิ่นมันจะเหม็นฉุนไปถึงลำคอ แล้วก็รู้สึกทำให้วิงเวียนศีรษะ แล้วก็แสบไส้แสบท้องรู้สึกปั่นป่วน บางรายถึงขั้น มีอาการวิงเวียน อยากอาเจียน
นี่นะครับไฟกำลังไหม้กองขยะนะครับ ซึ่งเป็นสารเคมีนะครับ ขนาดกองขนาดใหญ่ ซึ่งไหม้มาตั้งแต่ประมาณบ่ายโมงนะครับ ขณะนี้เวลาประมาณสัก บ่ายสามนะ ก็สองสามชั่วโมงนะครับวันนี้วันควันก็กระจายไปทั่ว แล้วก็ได้กลิ่นสารเคมี ไปทั่วบริเวณนะครับ และขณะนี้ก็มีเครื่องจักรอยู่ภายในที่กำลังดับเพลิงกันอย่าง ขมักเขม้นนะครับ ซึ่งก็ยังไม่รู้นะครับ ว่าจะควบคุมเพลิงได้ นานขนาดไหนนะครับ แล้วก็ เราก็มาติดตามนะครับ เพื่อที่จะ ดูว่ามีผลกระทบอะไรบ้างกับชุมชนใกล้เคียงนะครับ อันนี้โรงงาน อันนี้นะครับ เป็นโรงงานที่ฝังกลบขยะด้วย คำสั่งม สี่สิบสี่ คำสั่งที่สี่ทับสองห้าเก้านะครับ ตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ เป็นโรงเก็บขยะอุตสาหกรรมขนาดใหญ่นะครับ มีขยะหลายล้านตันอยู่ข้างในนะครับ ซึ่งเราก็ในนามของชุมชนที่อยู่ตำบลใกล้เคียงทั้งลาดตะเคียน ตอกสมบูรณ์แล้วก็เขาไม้แก้วนะครับ เราก็ คัดค้านต่อสู้กันได้มา เพื่อจะขอให้ ยกเลิกหรือหยุดทิ้งขยะ เนื่องจากว่าเราเกรงว่าจะเกิดผลกระทบ ซึ่งวันนี้ก็เกิดผลกระทบขึ้นมาจริงๆนะครับ ที่ไฟไหม้ ซึ่งทราบว่าก่อนหน้านี้ก็เคยมี หลายครั้งนะครับ ก็เราก็กังวล เรื่องการที่เอาขยะ มากองไว้ที่นี่ แล้วก็อาจจะสร้างผลกระทบอย่างใหญ่หลวงให้กับชุมชนใกล้เคียงนะครับ แล้ว อีกอันหนึ่งที่เห็นก็คือ เราพบว่ามีน้ำ
ก็อยู่ห่างจากบ่อขยะประมาณ
ปามิสรพลรายงาน
หนึ่งกิโลเมตร
จากจังหวัดปราจีนบุรีครับ
ก็คงยังได้